เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 ณ วัดพัฒนาธรรมาราม ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อาจารย์สวพรสุขเกิด รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และพันธกิจสัมพันธ์คณะวิทยาการจัดการ พร้อมด้วยคณาจารย์และบุคลากรคณะวิทยาการจัดการ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปี พ.ศ. 2568 เป็นครั้งที่ 9 ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ พระภิกษุสงฆ์ และพุทธศาสนิกชน ซึ่งจัดโดยจังหวัดลพบุรีร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี โดยมีคุณธนณัฐ อาจินกิจ นายอำเภอพัฒนานิคม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระครูภัทรธรรมคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ส่วนพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปี พ.ศ. 2568 ได้มีการกำหนดให้มีการจัดขึ้นทั้งสิ้น 12 ครั้ง ตลอดทั้งปี พ.ศ. 2568 โดยในครั้งที่ 10 จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ณ วัดโคกกระเทียม ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี